ไอเรื้อรังมีเสมหะสีขาว นี่คือสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมา ถ้าได้เห็นวิดีโอนี้เร็วกว่านี้ก็คงจะดี
โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังไอมีเสมหะ หอบ ปัญหาหลักคือ นั่นคือหลอดลมในปอดของคุณเกิดการอักเสบทำให้ฝุ่นละอองและแบคทีเรียที่คุณสูดเข้าไปไม่สามารถออกมาได้ สะสมในทางเดินหายใจ ร่างกายจะมีการไอไม่หยุดโดยธรรมชาติ ที่คอมีเสมหะเหนียวเสมหะสีเหลืองเสมหะเก่า เมื่อเวลาผ่านไป ทางเดินหายใจจะตีบแคบลง หลังจากเกิดการอุดตัน หายใจเฮือกใหญ่ แค่ขยับนิดหน่อย หายใจลำบากจนหอบเหนื่อย ดังนั้นในเวลานี้อย่าลังเลอีกต่อไป วันนี้จะบอกคุณวิธีหนึ่ง
ยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเขมาขับเสมหะและบำรุงปอด ยานี้ได้รับการรับรองถูกต้องตามกฎหมายจาก OTC สำหรับการรักษาอาการไอและหอบหืด เลือกใช้ใบเจ็ดใบทองที่มีคุณสมบัติระงับไอขับเสมหะบรรเทาหอบหืดและบำรุงปอดเป็นวัตถุดิบ 1 กิโลกรัมของต้นอ่อนสกัดเป็นเม็ดน้ำมันเล็กๆ 1 เม็ด มีความกระตือรือร้นสูงและดูดซึมได้ง่าย ลิงก์ฉันใส่ไว้ด้านล่างวิดีโอแล้ว
วันนี้ฉันขอพูดไว้ตรงนี้เลย คุณสามารถบอกเพื่อนๆทุกคนที่มีอาการไอมีเสมหะและหายใจลำบากได้ หากไม่สามารถบรรเทาอาการไอของคุณได้ มีเสมหะติดคอ ไอไม่ออกและกลืนไม่ลง เจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกหายใจลำบากให้แสดงความคิดเห็น ในพื้นที่แสดงความคิดเห็นได้ตลอดเวลา
ชูเป่าจินน้ำมันแคปซูลทองคำ มันเป็นยาขับเสมหะที่ได้รับการรับรองจาก OTC อย่างถูกต้อง มีการระบุอย่างชัดเจนและถูกต้องสำหรับโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง อย่าไม่เชื่อเด็ดขาดนะ เมล็ดน้ำมันเม็ดนี้มีหน่อทองคำอ่อนนุ่มน้ำหนัก 1 กิโลกรัม สกัดสารสกัด ยึดมั่นในการทานวันละเม็ดหลังอาหาร เพียงเมล็ดเดียว ซึมซับความไม่สบายในปอด ปรับปรุงปัญหาที่เกิดจากอาการไอมีเสมหะและหายใจลำบากจากโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง
ยังคงทนทุกข์กับการไอและเสมหะจากโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง คราวนี้อย่าพลาดอีกนะ รีบคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรายละเอียดเลย
พวกเขาควรทานยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเคมาขับเสมหะครั้งละเท่าไหร่
ครั้งละ 3
แคปซูลน้ำมันทองของพวกเราอยู่ไหน
ครั้งละ 1 เม็ด
พวกเขาใช้แคปซูลน้ำมันทองคำเพื่อประโยชน์อะไรบ้าง
ฤทธิ์ระงับอาการไอ
ฤทธิ์ระงับอาการไอ ยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเคมาขับเสมหะของเรา หยุดไอขับเสมหะบรรเทาหอบหืดและเสริมปอด
ซื้อจากตัวกลาง
ยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเคมาขับเสมหะของเราดีมาก เปิดช่องทางลิงก์ทางการโดยตรง จัดส่งโดยผู้ผลิตโดยตรง ส่งฟรีถึงบ้าน คุณไม่ซื้ออีก งั้นต้องกลับไปใช้ราคาเดิมแล้ว
เม็ดเล็กๆ 1 เม็ด ประกอบด้วยส่วนผสมทองคำที่ช่วยบรรเทาอาการไอขับเสมหะและบรรเทาอาการหอบหืด กินหลังอาหารพร้อมน้ำอุ่น1ถ้วย สารสกัดเข้มข้นซึมซาบเข้าสู่ผิวทีละชั้น ลึกเข้าไปในหลอดลมที่รู้สึกไม่สบาย ผลเป็นอย่างไรบ้าง ลองก่อนแล้วจะรู้เอง ฉันอยู่ที่นี่เพื่อแสดงจุดยืนของฉันกับทุกคน ถ้าคุณคิดว่าแก้ไขไม่ได้ อาการไอของคุณไม่หยุด ไม่สามารถบรรเทาอาการเสมหะมากเสมหะเหนียวเสมหะเก่า ไม่สามารถบรรเทาอาการหายใจไม่ออกของคุณได้ เดินไม่กี่ก้าวก็หอบแล้ว คุณก็ไปบอกทุกคนเลย ยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเขมาขับเสมหะที่ได้รับการรับรองจาก OTC อย่างเป็นทางการ บรรเทาอาการไอมีเสมหะและหายใจลำบากในผู้สูงอายุ อย่าเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ตอนนี้ทางการได้เปิดช่องทางผู้ผลิตแล้ว คลิกที่ลิงก์